แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พวกเรา
ะ
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โฮ
วันนี้เรายังคงแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมเป็นของรางวัลที่หลายๆคนอยากได้แน่นอนค่ะเป็นเตาไฟฟ้านะคะแบบ
อืม
21 ลิตรใหญ่ม
ใหญ่มาก
อ๋อ
ากจริงพูดพร้อมกันเลยอ่ะใครอยากจะได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะเพียงสแกน
ใช่
QR Code เข้ามาส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงนี้บุชเขาเข้าห้องครัวแล้วนะจ๊ะ
เอากลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วแล้ววันนี้ต้อนรับเดือนแห่งความรักกันเลยค่ะเป็นข้าวผัดเย็นตาโฟสีชมพู
โอ้ อา อุ๊
อุ๊ย
น่ารักมากแน่นอนต้องติดตามชมเลยนะคะ
ย
เออ
ส่วนช่วงช่วยกันแซบค่ะ
ครับ
ด้านนี้บอกเลยว่าจานดาวเทียมมาเลยเป็นสเต็ก
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเห
โอ้โฮ
สเต็กเนื้อหมูสปาเกตตี้รวมกันหมดแบบโอ้โหจาน
รอ โอ้โฮ
จานใหญ่มาก
ใหญ่มากพูดพร้อมกันอีกแล้วอะไรเนี่ย
นี่คือเราสามคนเราสามคนกินหมดไหมเนี่ย
เออ หมด
หมดอ๋อหมดหมดโอเค
หมด <chuckles> หมด
นี่ว่าไม่แน่ใจนะเขาบอกว่า
เฮ้อ
5-6 คนได้เลยเพราะว่าจานคือแบบใหญ่
ใหญ่
ใหญ่จริงแล้วเขาก็ให้เยอะด้วยเออ
จริงๆค่ะ พูดถึงอาหารข้าวเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนไทยจริงๆนะ
อืม
ครับ
หลายคนจะแบบว่าถ้าไม่กินข้าวไม่อิ่มอ่ะ
อืม
มันตอนยังไงก็ต้องเป็นข้าว
จริง
ถูก
แต่ว่าวันนี้จะพาไปกินข้าวที่ไม่ธรรมดาและเป็นเจ้าแรกของโลกไปแซ่บกันกับข้าวแท่งค่ะ
ไทยแซ่บ
มิติใหม่ของการทานข้าวสำหรับคนที่เร่งรีบ ชวนมาลองทานข้าวที่ร้านข้าวแท่ง ร้านข้าวที่ทำมาในรูปแบบแท่งเจ้าแรกในไทย สะดวก ทานง่ายและอร่อย มีทั้งเมนูข้าวหวานให้เลือกทาน ขอแนะนำเมนูข้าวหมูก้อนซอสบาร์บีคิว อุ่นร้อนๆ มีความกรอบด้านนอกและมีไส้ข้างในแบบเต็มคำ หรือจะเป็นเมนูข้าวเหนียวหมูย่างก็อร่อยไม่แพ้กัน ส่วนของหวานแนะนำข้าวเหนียวอัญชันมะพร้าวลำไยข้าวเหนียวถั่วแดงงาดำ และมีอีกหลากหลายเมนูให้ได้ไปเปิดประสบการณ์ทานข้าวรูปแบบใหม่ จะมีเมนูอะไรน่าทานอีกบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับเชฟบีมครับเชฟประจำร้านข้าวแท่งครับสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เชฟคะต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โฮอันนี้มันเป็นประสบการณ์ใหม่ของเราจริงๆการกินข้าวแบบแท่ง
ครับ ครับผม ครับผม
ใช่
เลยอยากรู้ที่มาของไอเดียว่ามันเกิดมาได้ยังไงคะข้าวแท่งเนี่ย
ต้องบอกเลยนะครับว่าผู้บริหารของเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยครบรอบ
ครับ
20 ปีของบริษัทด้วยเราเลยต้องการที่จะออก
อืม
Product ตัวหนึ่งมานะครับเพื่อที่จะเป็นการตอบสนองนะฮะให้คนไทยเนี่ยหรือว่าเป็น Product ไทยเนี่ยสู่ชาวโลกนั่นเองนะครับผม
อ
เราก็เลยนึก
อืม
ืม
ถึงตัว เม็ดข้าวสวยของเราเนี่ย
ที่เป็นของที่นิยมของประเทศไทยอยู่แล้ว
ใช่เราก็เลยเอามาผนวกเป็นแท่งซะนะครับ
แล้วไม่ใช่แค่ข้าวอย่างเดียวสิแต่มันคือเหมือนเป็นข้าวหนึ่งจานซึ่งมีกับอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เออ
ซึ่งกว่าเราจะพัฒนานะครับในให้ข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยมันติดกันนะฮะเราใช้เวลาระยะเวลาวิจัยถึง1ปีเลยนะครับผม
อ๋
โอ้โฮ
ใช่
อ
ผ่านงานวิจัยแล้วด้วย
มันไม่ใช่ข้าวเหนียวนะครับแต่ว่ามันเป็นข้าวสวยของเราเนี่ยเองครับ
ข้าวสวยจริงๆเลย
อืม
ข้าวสวยของเราจริงๆเลยครับผม
แล้วพวกกับข้าวต่างๆคือยัดไปในไส้ด้านใน
ด้านในครับผม
ได้หมดเลยเหรอครับเชฟ
ได้ครับด้านนอกเนี่ยเป็นเปลือกข้าวเป็นเม็ดข้าวนะครับส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นไส้แต่ละเมนูลงไปเลยครับ
ครับ อา
เพราะฉะนั้นกินแล้วอิ่มแน่นอนเนาะเพราะเป็นข้าวที่เราคุ้นเคย
ครับผม
ครับผมดังนั้นเริ่มเมนูที่เริ่มแรกของเราเลย
ครับ
อืม
เรามาเริ่มกันที่เมนู signature ของเราเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นจานแรกเลยนะครับเป็นข้าวเหนียวราบหมูนะครับผมคั่วกลิ้งนะครับแล้วก็กะเพราคลุกไก่ครับผม
อันนี้เป็นอาหารที่คนไทยคุ้นเคยอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลาบหรือกะเพราเวลาเรานึกอะไรไม่ออกเราก็จะสั่งอันนี้แหละ
ครับผม
ใช่ง่ายสุด
ใช่ครับ
แต่มันทานลำบากนะบางทีเราแบบเฮ้ยต้องทำงานแล้วเราจะมานั่งตักกินมัน
อืม
ใช
ลำบาก่แต่ตอนนี้ไม่ลำบากอีกต่อ
ครับ
ไม่ลำบากอีก
ไป
นี่
ต่อไปนะครับ
แต่สงสัยเรื่องรสชาติ
ใช่
ครับผม
อยากชิมนิดนึงค่ะว่าข้าวแท่งที่เป็นผัดกะเพราของเขารสชาติเป็นยังไงนี่
เออ
ครับผม
เชฟระหว่างที่พี่ฝนชิมอยากรู้แล้ว1จานเนี่ยกับ1ชิ้นที่เราเห็นเนี่ยมันเปรียบเทียบกันได้ไหมเชฟ
ครับ ได้ครับเพราะว่าเรา วิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าข้าว2แท่งนะครับน้ำหนักต่อแท่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ120กรัมเพียงคุณทานข้าว1หวาน1เนี่ยก็ครบแล้วฮะสำหรับการทานอาหาร1มื้อ
อืม โอ้โฮ
ใช่ครับผม
เป็นการแบบวิจัยแล้วก็คำนวณมาแล้วเป็นอย่างดีเนาะ
ใช่ครับเป็นอย่างดีเลย
พี่ฝน บอก texture หน่อยเพราะว่าหลายคนคงสงสัยว่ารสชาติเหมือนกินทานกะเพราไหม
เอารสชาติก่อนรสชาตินี่คือข้าวผัดกะเพราจริงๆ
ครับ
อืม
ทั้งรสทั้งกลิ่นทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมคือถ้าหลับตานี่ก็คือไม่รู้
ครับผม
ครับ
ว่าเป็นแท่งแบบนี้
ครับ
แต่มันจะได้ความที่แบบเหมือนข้าวมันจะกรอบขึ้นนิดนึงตรงด้านนอก
ครับผม
เออ
เพราะมันเหมือนไปผ่านการอบหรืออะไรไม่รู้อะแต่มันกลายเป็น
ครับผม
texture ที่ดีนะคะ
ฮะ
คือมันได้ความกรอบด้วยแล้วก็ข้างในก็นุ่มอะไรแบบเนี้ย
เออ นี่เชฟมาต่อที่ข้าวแท่งจานที่2หน่อยมีอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับผม ข้าวแท่งจานที่2นะครับก็จะเป็นแนวจืดๆกันบ้างนะครับสำหรับเด็กๆนะครับผมคุณลูกคุณหนูที่ต้องการไปโรงเรียนแล้วมีความเร่งรีบ
อืม เออ
เราก็เลยพัฒนามาเป็นข้าวผัดหมูนะครับก็
อ๋อ ค่ะ
ข้าวผัด
จะเป็นข้าวไก่กระเทียมนะครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็เป็นสายสุขภาพก็จะมีเป็นข้าวอกไก่ไรซ์เบอร์รี่ด้วยครับ
โอ
อ๋อที่เป็น้สีเข้มหน่อยนี่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีกับสุขภาพเข้าไปอีก
ผม ใช่ครับ ครับ ดีกับสุขภาพเข้าไปอีกใช่
เออ เชฟ
อืม
ครับผม
อันนี้ผมอยากทราบนิดหนึ่งว่าสามารถเลือก ข้าวได้ไหมเลือกสีของข้าวได้ไหมว่าอยากได้ไรซ์เบอร์รี่แต่อยากเป็นกะเพราอะไรเงี้ยได้ไหม
มีครับเพราะว่าตอนนี้ที่ร้านของเราเนี่ยมีทั้งกะเพราคลุกที่เป็นกะเพราข้าวสีขาวข้าวสวยแล้วก็เป็น
อืม
อืม
กะเพราไรซ์เบอร์รี่ครับมีทั้งสองสีด้วยกัน
อ๋อ
นี่คือรวมๆแล้วเมนูคาวตอนนี้มีกี่เมนูคะเนี่ย
ของเรามีทั้งหมด18เมนูแบ่งเป็นเมนูคาว9เมนูและเมนูหวานอีก9เมนูครับ
ค่ะ โอ้โฮเยอะ
เออ
ครับ
กินได้ไม่ซ้ำ
แต่ว่าที่ผมถือนี่คือเป็นข้าวเหนียวหมูย่างเหรอครับ
ข้าวเหนียวหมูย่างครับเรามีชิ้นหมูย่างอยู่ด้านในด้วยนะฮะ
นี่อะเดี๋ยว
อืม
คือเปลือกด้านนอกเนี่ยก็เป็นข้าวเหนียวนะครับ
ลองชิมลองชิมดูซิก็คือด้านในเนี่ยจะมีเป็นเนื้อหมูจริงๆนั่นแหละ
เป็นเนื้อหมูจริงๆเลย
เหมือนเวลาเรากินข้าวเหนียวหมูย่างเลย
ใช่ครับผม
เหมือนไหมล่ะคุณป๊อปปี้อาจะเคี้ยวก่อนไหม
เหมือนไหม
อืมไม่ต้องเคี้ยวเลย
ได้เลยโอเค
ครับผม
ผมพูดได้เลยอืม
เอามา
ข้าวเหนียวของเขาเนี่ยก็คือข้าวเหนียวนะยอมรับแต่พอโดนความร้อนแล้วมันการอบแล้วมัน
ใช่ครับ
อืม
กรอบขึ้น
ครับ
เหมือนข้าวเหนียวปิ้ง
อา
แล้วก็มีหมูย่างอยู่ด้านใน
ครับผม
ซึ่งเขาให้เป็นชิ้นๆนะ
ครับ
แล้วพอกัดเข้าไปมันเข้ากันเหมือนกินข้าวเหนียวหมูปิ้งจริงๆอะ
อ้อ อ๋อ
ครับผม
อร่อยแต่นี่เป็นหมูย่างเออ feeling ดีมากครับ
อาครับผมครับ
อะอันนี้พูดถึงหมวดของคาวไปแล้วมา
อาครับ
อืม
ดูเมนูของหวานบ้างมีอะไรบ้างคะเชฟ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูของหวานเนี่ยตอนนี้ของเราเนี่ยกำลัง top hit มากเราต้องการที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับนึกถึงขนมโบราณนึกถึงขนมสตรีตฟูดที่
ครับ อืม
คุณยายคุณย่าเคยทำให้ทาน
ทำให้กิน
อ
ใช่
อืม
า
แต่วันนี้เรานำมาบรรจุลงแท่งละให้เด็กรุ่น
ค่ะ
อืม
ใหม่หรือว่าชาวทั่วโลกเนี่ยเป็นพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์ที่จะได้ทานขนมไทยของ
ได้ลองกัน โอ้
อ
เรา
เอาล่ะ
นั่นเอืงครับ
ม
มีอะไรบ้างครับ
เรามาเริ่มกันที่ตัว signature เลยนะครับเป็นไปไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ครับผม
ครับ อืมเอาอยู่นี่ก่อนนะครับ
ราชาแห่งผลไม้นะครับ
อืม
โอ้โฮ
ข้าวเหนียวทุเรียนครับ
ข้าวเหนียวทุเรียน
อุ๊ย
ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ
มาอยู่ในรูปแบบของแท่ง
ใช่ครับผม
อื้อฮือ
อุ๊ย
แล้วก็จะมีข้าวเหนียวถั่วดำนะครับ
อา
ข้าวเหนียวดำก็มี
ข้าวเหนียวสังขยาสังขยาของเราก็ไม่เหมือนคนอื่นสังขยาของเราเป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับ
อ
อาเชฟงั้นผมถามหน่อยข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย
ครับ
ทุเรียนที่อยู่ด้านในเนี่ยอยู่กับเราได้นานไหมเพราะว่าปกติแล้วข้าวเหนียวทุเรียนน่ะทุเรียนก็แป๊บเดียวก็เสียแล้วอะ
เออใช่ๆ
จริงๆอายุข้าวแท่งของเราเนี่ยนะครับถ้าเราเก็บในช่องฟรีซนะฮะจะเก็บได้ถึง3เดือนเลยทีเดียวนะครับ
อืม
อันนี้คือทุกแท่ง
ทุกแท่งทุกชนิดเลยครับผมแ
อ๋
เหรอ
ต่ถ้าคุณซื้อไปแล้วทานไม่หมดคุณสามารถเก็บในตู้เย็นได้3วัน
อ อ๋
อืม
แล้วถ้าคุณอยากจะทานเมื่อไหร่คุณก็แค่เอาออกมาเวฟแค่นั้นเอง
อ เวฟแป๊บเดียว
ใช่ครับก็จะได้ทานข้าวแท่งในลักษณะเหมือนเดิมเลยครับ
อ
เหรอแ
ครับ
า
สดงว่าอร่อยทุกคำแน่นอนเหมือนที่ทานที่ร้าน
อร่อยทุกคำแน่นอนการันตีครับ
โอ้โฮเชฟอาเอามาตรงนี่หน่อยขยายตรง
ขนมหวานต่อนิดหนึ่งมีอะไรอีก
ของหวานหน่อย
ได้ครับ
บ้างคะ
ขนมหวานอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำอย่างที่บอกไปคือข้าวเหนียวสังขยาน้ำตาลอ้อยนะฮะ
อ
มีขายดีเหมือนกัน
ืม
ใช่ครับเป็นตัวขายดีเลยนะครับแล้ว
อื้อฮือ
อ้อ
ก็อีกตัวหนึ่งก็คือข้าวเหนียวถั่วดำนะครับตัวนี้ก็ขายดีโอนีแปะก๊วยก็มีของเราข้าวเหนียวเผือก
ครับผม
อ๋
นะครับสีม่วงใ
เหรอ
อโอ๊ย
ช่ครับ
มีขนมแบบอย่างงั้นเลยนะเป็น
ฮะ
ใช่ครับ
เหมือนแปะก๊วยอยู่
เรามีแบบหลากหลายชนิดให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรเลยทีเดียว
เฮ้ย
โอ้โฮมีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยเวลาต่อไปนี้ใครขับรถทานได้
ครับ ครับ
สะดวก
เลยสั่งซื้อกันได้หมด
ใช่ จุดประสงค์ของเราเนี่ยคือต้องการให้ถือข้าวทานและอีกมือนึงเนี่ยยังสามารถทำ business ทำอะไรได้
อืม ทำอะไรได้ อ๋อ
เพียงแค่คุณประหยัดเวลา1นาทีคุณก็สามารถทั้งทานอิ่มท้องแล้วก็ประหยัดเวลาทำอะไรได้อีกเยอะมากมาย
อืม แต่
แอบ
เลยทีเดียว
ผมว่ามือข้างไม่ว่างแล้วล่ะ
เห็นมี น้ำด้วย
ใช่ครับมืออีกข้างคงไม่ว่างแล้วเพราะว่าที่ร้านก็มีขายน้ำดื่มด้วย
ใช่ครับผม
อันนี้คือเครื่องดื่มอะไรครับ
เมนูน้ำดื่มของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด2เมนูด้วยกันนะฮะเมนู
ครับ
ค่ะ
แรกที่ ถือนะครับจะเป็นเมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่โซดานะครับตัวนี้เป็นข้าวน้ำข้าวสวยเจลลี่น้ำผึ้งครับผม
อ๋อ อันนี้อันของป๊อปปี้เป็น
โอ้โฮ
น้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็น
ครับ
น้ำข้าวไรซ์
ไงบ้าง
ตอนแรกคาดหวังเป็นมังคุด
เบอร์รี่
อา
ทานเข้าไปเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วมันซ่าด้วยเฮ้ยแต่รสชาติตกใจนะ
ครับผม ใช่ ครับผม
สดชื่นไหม
อร่อยหวานสดชื่น
ครับผม
อาเดี๋ยวฝนชิมอันนี้หน่อยหนึ่ง
ครับ
เออ
อืม
เฮ้ยตกใจตอนแรกแบบอุ๊ยเออน้ำมังคุดแน่เลย
เห็นไหมล่ะ เราต้องการที่จะให้มีทั้งสุขภาพดีด้วยแล้วก็ได้
อืม
เออ
ความสดชื่นของการทานข้าวไปด้วยนั่นเองนะครับ
สดชื่น
อา
หวานเบาๆแล้วก็ เฮ้ยแปลกไม่เคยกินน้ำข้าว
ครับ เก๋ไหมครับ
เชฟครับขอนิดเดียวราคาแท่งละเท่าไหร่ครับเชฟ
ครับผม ราคาแท่งตอนนี้นะครับยังเป็นในช่วงของโปรโมชั่นนะครับคือ 29 บาท
ค่ะ
29 บาทเท่านั้น
ถูกแท่ง
ยกเว้นข้าวเหนียวทุเรียนเราจะให้เป็น King of ผลไม้หน่อย 35 บาทครับ
ค่ะ ก็ไม่แพง
35ก็ไม่แพง
ใช่
อยู่ดี
นะเชฟร้านอยู่ที่ไหนบ้างครับถ้าจะไปซื้อ
ครับผม ร้านของเรานะครับตอนนี้อยู่ที่สยามวันชั้น2นะครับตอนนี้เป็น
อืม
standalone นะครับและในเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะเปิดอีกที่หนึ่งที่สีลมคอมเพล็กซ์ครับผม
อืม
นอกจากนั้นยังมีเป็นบูธด้วย
ค่ะ
บูธของเราตั้งอยู่ที่ BTS หมอชิตและ BTS อารีครับผม
นี่ไงเหมาะมากเวลาจะขึ้น
เอาล่ะ
ใช่
BTS แล้วบางทีแบบซื้อไปกินที่ทำงาน
และนอกจากนี้ยังมี food truck ด้วยนะคุณ
มีฟู้ดทรัคด้วย
food truck ไปจอดตามงานต่างๆมีการออกบูธต่างๆด้วยนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นงานเกษตรแฟร์
อา
จนถึงวันที่ 11 นะครับผม
นี่ดังนั้นใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปเลยนะผม
ใครสนใจ ใช่
ครับผม
ว่านี่น่าสนใจมากขอบคุณเชฟมากๆครับ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่บุชเขากลับมาเข้าห้องครัวแล้วค่ะวันนี้จะมาทำข้าวผัดเย็นตาโฟและเดี๋ยวช่วยกันแซ่บเจอกับสเต็กจานดาวเทียมพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้ใครชอบกินสเต็กบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ จากร้านสเต็กอ้วนผอมค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้ทำสเต็กมา 29 ปีคือนานมากเลยนะ
เกือบ 30
ใช่ที่ตลาดสามย่านร้านดังเลย
อุ๊ย ค่ะ
แต่จุดเด่นของเขาคือสเต็กจานดาวเทียมตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
บอกเลยว่ามันต้องจานดาวเทียมแบบนี้เลย สามารถกินได้หลายๆคน แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาเมนูอะไรใส่ในนั้นบ้าง มีทั้งสปาเกตตี้จะเป็นหมูเนื้อเฟรนช์ฟราย
อ๋อ อา อา
คือใส่รวมกันได้หมด แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆ ถ้าไปที่ร้านเนี่ย
ค่ะ
จานดาวเทียมกว่านี้อีกนะ
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
มีใหญ่เท่าโต๊ะที่พวกเรายืนใกล้ๆอยู่เนี่ยคุณผู้ชมคือใหญ่มาก
โอ้โฮ
สามารถใส่ได้เป็น10อย่าง
อุ๊ยต้อง
กินกี่คนดี
หลายคน <chuckles> อย่างน้อยต้อง10คนเพราะ 10อย่างอะ
เนี่ย จริง แล้วสามารถเลือกได้เนี่ยชอบตรงนี้แล้วราคาก็ดีมากๆด้วยนะคะแต่นอกจากนั้นแล้วมีเมนูอื่นด้วยนะ
อา
ก็จะมีเป็นเมนูหมื่นลี้อันนี้ก็ขายดีมากเลยเป็นวุ้นเส้นผัดพริกเผาคะน้า
ค่ะนี่ อุ๊ย
สามารถเปลี่ยนผักที่ใส่ได้นะคะ จะใส่แบบไหนก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้านนี้ก็น่ากินเหมือนกัน
อืม อา เออเนาะ
เนี่ย เมนูของเขามีให้เลือกเยอะ หรือจะเป็นนี่กะหรี่หมูกรอบ
อุ๊ย
อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
ว้าว
แล้วก็ราคา 70 บาทเองอันเนี้ย
อ๋อไม่แพงด้วยแหละราคาดีจริงๆ
ใช่ไหม แต่อย่างถ้าเป็นจานดาวเทียมตรงนี้จะบอกว่าต้องสั่งอันนี้เลย pork cordon bleu
เออ
เป็นเนื้อหมูสอดไส้แฮมชีส คือเขาบอกว่าจะไม่มีอะไรสต็อกค้างนะเวลาคุณผู้ชมแบบไปสั่งของอ่ะ คือเขาจะทำให้เลยทอดใหม่ๆอร่อยๆตรงนั้นเล
อาใหม่สด
ยบอกเลยว่าห้ามพลาดดีจริงๆนะคะ
อืม
ใครสนใจร้านอยู่ที่ตลาดสามย่านชั้น 2 ไปกันได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 086-317-7670 ค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้บุชเขาอยู่ห้องครัวแล้วอย่างที่บอกไป
อืม กลับมาแล้ว
ต้อนรับเดือนแห่งความรักค่ะวันนี้เขาจะมาทำเป็นข้าวผัดเย็นตาโฟสีชมพูน่ารักน่ารักไปดูกันเลยค่ะ
อืม
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมไหนใครคิดถึงผมในห้องครัวบ้าง ผมก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำเมนูสีชมพูสีชมพูกันเพราะว่าเข้าเดือนกุมภาพันธ์แล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดเย็นตาโฟกันครับจะหน้าตาเป็นยังไงไปชมกันดีกว่า
มาดูเครื่องกันครับ แน่นอนต้องมีซอสเย็นตาโฟ ลูกชิ้นทอด เต้าหู้ทอด วันนี้ผมใส่กุ้งสดด้วยนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ กระเทียมเจียว ลูกชิ้นปลา ข้าวที่เราแช่ตู้เย็นไว้
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่จะทำให้เมนูนี้เป็นเย็นตาโฟมากขึ้นผมจะใส่ผักบุ้งไทยด้วยแล้วก็ปลาหมึกกรอบด้วยครับผม
มาเริ่มกันเลยครับ ผมจะนำเต้าหู้ปลาลูกชิ้นกุ้งลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลยครับผม แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ จากนั้นก็ตามด้วยเต้าหู้ทอดนำมาทอดให้กรอบๆเลยครับ แล้วก็นำมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ครับ และเราก็จะเบาไฟหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ทอดตัวเกี๊ยวกรอบครับ ให้เขากรอบกร่วมเลยครับ
พอเขากรอบแล้วนะครับก็เอาขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับผม
พอเราเตรียมทอดของเรียบร้อยก็มาถึงคิวผัดข้าวแล้วครับ ในกระทะใส่น้ำมันลงไปตามด้วยกุ้งหมึกกรอบ แล้วก็ผัดให้เขาเจอความร้อนสะดุ้งน้ำมันร้อนๆครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวเพื่อเพิ่มความหอม ลูกชิ้นปลา แล้วก็ตามด้วยข้าวสวยเลยครับ ผัดให้เขานะครับมีกลิ่นหอม แล้วก็ตามด้วยซอสเย็นตาโฟที่เราเตรียมไว้ครับ จะใช้แบบสำเร็จรูปก็สะดวกเลยครับผม ตอนนี้กลิ่นหอมมากครับทุกคน จะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยผักบุ้งไทยเลยครับ ประโยชน์ของเขาเยอะมากเลยครับ วิตามิน A สูง ไฟเบอร์สูง ผัดให้เขาสลด แล้วก็ตามด้วยของทอดที่เราทอดไว้ก่อนหน้านี้ครับ ปรุงรสเพิ่มตามใจชอบแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดเย็นตาโฟ อย่าลืมใส่เกี๊ยวทอดกระเทียมเจียวที่เราทำไว้นะครับเครื่องแน่นสุดๆครับ เอาเป็นว่าถ้าใครเป็นสายเย็นตาโฟ ห้ามพลาดเมนูนี้เด็ดขาดครับ
โอ้โหถูกใจคนรักเย็นตาโฟแล้วก็ข้าวผัดเลยผมขอตัวไปทานเมนูนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม
คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าแบบน่ากินน่ะจนถึงขั้นป๊อปปี้บอกว่าหอมมาถึงนี่เลยนี่ก็งงว่า
อืม หอมถึงสตูเลย
หอมได้ยังไงเขาทำที่บ้าน
ไม่สเต็กอ้วนผอมมาหอมถึงสตูเลย หยอกหยอกนะฮะพี่บุ๊ททำอะไรก็น่าทานไปหมดเลยครับผม
โอ้ วันนี้ผู้โชคดีค่ะคือคุณภาวินีค่ะ
นี่นะครับเราขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับดังนั้นวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้แล้วล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับและที่สำคัญนะฮะช่วงนี้เนี่ยมิจฉาชีพก็เรียกว่ากำลังเยอะเลยถ้ารายการเราโทรไปนะครับผมจะไม่มีการให้คุณต้องโอนตังค์และไม่ต้องทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเราโทรไปแจกฟรี
อืม อา
ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับดังนั้นแค่รับสายก็รับของรางวัลเลยครับ
ใช่ ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะถ้าใครมาอ้างบอกว่าโทรจากแซ่บพาซ่าแล้วให้โอนตังค์ไม่ใช่นะคะ
ถูกต้องครับ
สวัสดีค่ะคุณภาวินีโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ พี่คะอยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพนี่เอง
กรุงเทพพี่ส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าแบบนี้วันนี้เป็นผู้โชคดีรับไปเลยค่ะเตาอบไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
เย
เย้
ม
้
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค
ค่ะ
ครับและแน่นอนครับจบจากรายการเราไปต้องติดตามกันต่อครับกับรายการข่าวสามสีตอนนี้เนี่ยอุ้ยเขามานั่งรอแล้วสวัสดี
่ะ
สามสาวเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นข่าวในออนไลน์นะคะ
ใช่แล้ว
อืม
ซึ่งแบบว่า หารู้ไหมว่าข่าวปลอมเยอะมากๆภายใน 6 วันมีคนมาแจ้ง
เดี๋ยวนี้ข่าวปลอมเยอะนะ
3 ล้านคน
อุ้ย
โอ้โห
เยอะจริงๆ
อุ้ยยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนี้จะแบบดูอะไรต้องใช้วิจารณญาณ
ถูกต้องที่สุด
ใช่ใช่ค่ะต้องรอติดตาม
แต่ก่อนไปฮะนิดนึงฮะ18มงกุฎสะดุดเลิฟนี่คุณเป็นนางเอกนี่ครับ
อ๋อใช่
โอ้ผม FC เลย
เราเป็นมิจฉาชีพใช่ค่ะ
โอ้โห
เรื่อง
ใช่
นะฮะ
หลอกลวง
ฝากด้วย
เดี๋ยวเจอกัน
นางแบบคล่อง
ค่ะ
โอเคครับผมฮะ
แต่ว่าวันนี้เราหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมก่อนวันนี้พวกเรา
จ้ะ แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า